รถขนส่งสาธารณะในท้องถิ่น ท้องถิ่นควรต้องเป็นคนตัดสินใจเอง มีอำนาจเต็มไม่ใช่ต้องไปรอกระทรวงคมนาคมส่วนกลางที่กรุงเทพ มาบอกว่าจะอนุญาตไม่อนุญาตถูกไหม ปรากฏว่า พรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งพรรคเพื่อไทยนี่นะครับ ที่บอกว่าไม่ต้องออกกฎหมายมาแข่งกันผมก็ออกกฎหมาย เพื่อแก้ไขให้อำนาจอยู่ที่ท้องถิ่นทำไมโหวตคว่ำนะครับกฎหมายแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยพี่น้อง ถูกไม่ถูก นะ จริงๆมีอีกหลายเรื่องเลยพูดเรื่องกฎหมายเนี่ยถึงค่ำก็ไม่จบแต่ผมยกตัวอย่างประเด็นเรื่องพวกนี้ไม่ควรจะเอามาโจมตีกัน เอาผลประโยชน์ของพี่น้องมาพูดกันถูกไม่ถูก เอาพูดกันอย่าพูดเฉียวไปเฉียวมาสร้างความเข้าใจผิด มันไม่สร้างสรรค์พี่น้อง นะเขาบอกเหลืออีกไม่ถึง5 นาทีแล้ว มีหลายเรื่องของผมคุณทักษิณบอกว่าถ้านึกหน้าเบอร์2ไม่ออกให้นึกถึงหน้าคุณทักษิณชื่อคุณทักษิณก็ได้ ผมก็เลยเลิกคิดถึงคุณทักษิณไม่ได้เลย คุณทักษิณหาเสียงอบจนะครับ บอกว่า โอ้โหต้องแก้ปัญหา การผูกขาด ลดต้นทุนในการใช้ชีวิตพี่น้องประชาชน ผมถามว่ารัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำอะไรบ้างกับการผูกขาดไฟฟ้าที่ทำให้ค่าไฟแพงทุกวันนี้ ทำไมยังสืบต่อการให้สัมปทานการให้สัญญาขายไฟฟ้าที่เอื้อประโยชน์กับทุนใหญ่ไม่กี่คนจริงๆคนเดียวด้วย ไอ้นี่ไงลดต้นทุน ถูกไม่ถูก ทำไมไม่ทำ เกรงใจใคร อันนี้ก็ต้องพูดกันพี่น้องสุดท้ายแล้วเวลาเหลือน้อยจริงๆอยากจะมาพูดเรื่องนโยบายอบจแต่เดี๋ยวรอฟังจากคุณคณิสรเลยดีกว่าสุดท้ายแล้วผมไม่พูดไม่ได้ ฟังคุณทักษิณแล้วมันคันหัวใจพี่น้อง คุณทักษิณบอกว่า เกลียด พวกพ่อค้ายามากเลย แม่ถ้าเจอแล้วจะเรียกมาร่วมรัฐบาลนะครับ พ่อค้าแป้งก็เป็นรัฐมนตรีได้ถูกไหม อันนี้เขินหน่อยก็เอาตัวแทนมาเป็น เรียกมาจากการสิครับไม่ต้องเกรงใจใคร นักการเมืองที่อยู่ในพรรคร่วมท่าน ใครที่มันมีเอี่ยวกับพวกทุนเทาบ่อนพนันยาเสพติดจัดการให้หมดเด็ดขาดสิครับ ทำไมไม่ทำแล้วนี่ดูถูกพี่น้องอุดรนะครับส่งผู้สมัครนายกอบจ น่าสงสัยเราจะไว้ใจได้ยังไงบอกว่าจะจัดการกับยาเสพติดในอุดรให้พี่น้อง แต่ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.พี่น้องก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่ามันจะเอาจริงเหรอมันจะกล้าทำเหมือนพรรคประชาชนหรือเปล่า ก็ในเมื่อภรรยายังมีหุ้นกับตู้ห่าวเลย
ว้าว
ตู้ห่าวพี่น้องรู้จักไหม
โล
ถูกจับไปแล้วดำเนินคดีอยู่ เจ้าพ่อทุนเทาเปิดบ่อนขายยา แล้วว่าที่นายกที่มีครอบครัวมีหุ้นกับตู้ห่าวแบบนี้ ไว้ใจได้นะครับจะมาจัดการกับยาเสพติดไว้ใจได้ไหม ถ้าไม่ไว้ใจ 24 พฤศจิกากาเบอร์ มันต้องกาเบอร์หนึ่งแน่นอนไม่ต้องสงสัย และวันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่นะครับ ว่าแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จเพราะตอนแรกไม่รายงานว่าครอบครัวถือหุ้นกับตู้ห่าวด้วย พอเรื่องมันแดงก็มายื่นทีหลังบอกลืมแม่มันจะลืมอะไรตั้งหลายปี นะครับ เอาล่ะพี่น้องอย่างนี้ครับ สุดท้าย จริงๆผมไปหาเสียงเราก็พยายามจะบอกว่าเรามีนโยบายยังไงเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างไร มีประสบการณ์ทดลองทำแล้วกับคณะก้าวหน้ายังไง ก็ยัง พยายามจะโจมตีกันบอกว่าเป็นเด็กอ่อนเด็กใหม่ ไม่มีประสบการณ์แน่นอนครับสุดท้ายก่อนจะลงจากเวทีผมจะย้ำว่าผมยอมรับว่าผมเป็นเด็กหน้าใหม่ เป็นพรรคการเมืองใหม่ นะจริงๆก็ไม่ใหม่มากแล้วนะชนะเลือกตั้งแล้วแต่เขาไม่เป็นนายไม่ยอมให้เป็นนายก ทำไมต้องมีพรรคการเมืองใหม่ต้องมีการเมืองแบบใหม่เพราะไอ้พรรคการเมืองแบบเก่ามันไม่ตอบโจทย์พี่น้องไง เมื่อมีของใหม่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะเปลี่ยนการเมืองตั้งแต่ท้องถิ่นไประดับชาติโดยเอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งแบบนี้เอาไม่เอา จะมาบอกไม่มีประสบการณ์ ถ้าอยากรู้ว่ามีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ยังไงลองเลือกดูและพี่น้องจะไม่ผิดหวัง 24 พฤศจิกายนนี้กาเบอร์หนึ่งส่งพรรคประชาชนเป็นนายกอบจ.แล้วจะเป็นจุดเริ่มต้นจะเป็นจุดพิสูจน์ว่า ถ้าพี่น้อง ต้องการ การเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม ขอโอกาสให้พรรคประชาชน ขอโอกาสให้คุณธนิสรกับทีมงาน ถ้าพี่น้อง เห็นว่า10 กว่าปีที่ผ่านมา อุดรมันดีกว่านี้ได้ มันต้องดีกว่านี้ ถ้าพี่น้อง คิดว่า อุดรต้องดีกว่านี้ได้ การเมืองที่ผ่านมายังไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเรา 24 พฤศจิกายน ขอให้กาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์หนึ่งส่งนายกธนิสรคุรีรัมย์เป็นนายกอบจแห่งแรกภาคอีสานที่จังหวัดอุดรธานีครับ แล้วอุดรจะหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่ต้องฟังจากผม ไม่ต้องเชื่อผม